안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Lisa กันนั่นเอง ชุดที่ Lisa เนี่ยใส่ไปงาน after party นะครับของทาง Tag Heuer นั้นเป็นชุดที่ทำมาจากฝาขวดน้ำแล้วก็กล่องข้าวใสนะครับใช้ขยะทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 1,800 ชิ้นกันเลยทีเดียว ซึ่งแบรนด์ที่ทำชุดให้กับ Lisa นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ pipatchara นะครับแบรนด์ของไทยเรานั่นเอง create ชุดออกมาได้เก๋มากๆเลย และล่าสุดนี้นะครับชุดของ Lisa เนี่ยก็ดังไกลไปทั่วโลกแล้ว คุณฌอห์น จินดาโชตินะครับสามีของเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็ได้มีการออกมาขอบคุณ Lisa ด้วยความซึ้งใจมากๆที่ Lisa เนี่ยเลือกชุดจากแบรนด์ของภรรยาแสนสวยนะครับไปในงาน after party ที่คนเห็นเนี่ยมากเลย แล้วก็ตอนนี้เป็นข่าวดังไปทั่วโลกแล้วแถมยังให้กำลังใจคุณภรรยาด้วยว่าเก่งกันมากๆ อดทนสู้ทุกอย่างมาได้จนถึงทุกวันนี้และในตอนนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยที่ Lisa นั้นเลือกแบรนด์ของคุณภรรยานั่นเองนะครับก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณคุณภรรยาที่เหนื่อยมาหนักมากๆกว่าจะได้มาอย่างทุกวันนี้ และก็ขอบคุณ Lisa ที่เลือกใช้แบรนด์ไทยนี้นั่นเอง โดยชุดนี้ของ Lisa นะครับทางแบรนด์เนี่ยใช้เวลาทำทั้งหมดเนี่ยถึง 7 วันกันเลยทีเดียวกว่าจะได้ชุดนี้มา พิถีพิถันตั้งแต่เลือกวัสดุนะครับขยะนั่นเองที่จะต้องใช้สีเดียวกันทั้งหมด แล้วก็นำมา upcycle ใหม่ แล้วก็นำมาเย็บมาร้อยมาต่อกันให้เป็นชุดที่ Lisa ใส่แถมยังมีการเรียงลำดับสีด้วยนะครับไล่ layer เพื่อความเล่นแสงเล่นสีในงานปาร์ตี้ และในตอนนี้เนี่ยข่าวที่เกาหลีก็มีคนพูดถึงชุด Lisa กันนะครับทั้งสื่อแล้วก็ทั้งแฟนคลับเลย สื่อก็บอกว่าเป็นชุดที่ทำมาจากขยะ upcycle และก็บอกว่า Lisa นั้นเนี่ยสวยมากๆในการใส่ชุดนี้ แม่เกาก็ชื่นชมมานะครับว่า Lisa เนี่ยเลือกได้เก่งมากเลย ทั้งชุดที่มีความเป็นมาเป็นไปที่ดี การนำเอาขยะมาทำแบรนด์ รวมไปถึงชุดที่ Lisa ใส่เนี่ยก็ส่งหุ่น Lisa สวยเซ็กซี่มากในงานครั้งนี้ ไม่มีใครเหมือนกับ Lisa เลย และ Lisa โดดเด่นมากๆ ทั้งชุดทั้งคน นานทีแม่เกาเขาจะชมสื่อเกาเขาจะอวยนะครับแฟนคลับก็ดีใจแหละที่อย่างน้อยยังมีการพูดถึง Lisa ดีๆอยู่บ้างจากฝั่งเกาหลี ถึงแม้งานนี้จะไม่ได้อยู่ในเกาหลีเองก็ตาม ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับอันยอง